โน๊ต วิเศษโผล่กลางไอจีพี่ชายน็อตวิศรุตหลังมีสมาชิกใหม่น้องอาบิเกล ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับชมพู่อารยา หลังคลอดน้องอบิเกลทายาทหมื่นล้านคนที่3โดยงานนี้น็อตวิศรุตได้โพสต์ระบุข้อความต้อนรับลูกสาวว่า 30/03/2022 และหนึ่งในคลิปวิดีโอที่ทำเอาเพื่อต้อนรับน้องอบิเกลมีเนื้อหาในคลิปว่า พายุอบิเกลเป็นพายุลูกแรกที่ได้รับการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการโดยกรมอุตุนิยมวิทยาของสหราชอาณาจักรและสาธารณรัฐไอร์แลนด์ ซึ่งพายุดังกล่าวก่อให้เกิดลมแรง ฝน ฟ้าผ่า และฝนในฤดูหนาวที่พัดปกคลุมทางเหนือและตะวันตกเฉียงเหนือของสกอตแลนด์ ท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงที่เข้ามาชื่นชมและเข้ามาแสดงความยินดีกับทายาทคนใหม่อย่างมากมาย อีกทั้งงานนี้โน๊ต วิเศษนั้นได้โผล่กลางไอจีของพี่ชาย หลังมีสมาชิกใหม่อย่างน้องอาบิเกลทันทีว่า Congrats Brother นั่นเองค่ะ